สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเที่ยวทุ่งนาข้าวนะคะ พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วนะคะ ข้าวกำลังเหลืองนะคะเพื่อนๆ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็คงจะเกี่ยวได้แล้วนะคะ ตอนนี้เป็นตอนเย็นนะคะ บรรยากาศกำลังสวยงามเลยนะคะเพื่อนๆ สวยมากค่ะเพื่อนๆ มาชมกันนะคะ มาชมข้าวใกล้สุกแล้วนะคะ มาชมดวงอาทิตย์นะคะเพื่อนๆ ดวงอาทิตย์สวยมากนะคะ ดวงอาทิตย์ใกล้ตกดินนี่จะดวงโตนะคะเพื่อนๆ สวยจริงๆเลยนะคะ สวยมากๆค่ะ เพื่อนๆว่าสวยไหมคะ มาชมข้าวกำลังเหลืองนะคะ รวงทองนะคะ รวงข้าวกลายเป็นรวงทองเต็มท้องทุ่งนาแล้ว มาชมบรรยากาศสวยๆนะคะเพื่อนๆ มาฝึกร้องเพลงกันนะคะเพื่อนๆ ถ้าไม่เพราะยังไงก็ขออภัยด้วยค่ะ เพลงเหมือนข้าวคอยเคียวค่ะ ได้ยิน ไหมพี่ เสียงนี้คือสาวบ้านนา พร่ำเรียกเรียกหา ตั้งตานับเวลา รอคอย คอยเช้าคอยเย็น ไม่เห็น สักหน่อย ปีเคลื่อนเดือนคล้อย รักเอ้ยมาลอยรักเอ้ยมาลอยเรมไกล อีกเมื่อไร รักจะคืนรื่นรม ตะเบกบานแล้วร่วง สีม่วงที่พี่ชื่นชม รีริงระงม พี่ปล่อยน้องให้ตรมคนเดียว รวงเอ๋ยรวงทอ งต้องร่างคนเกี่ยว รวงข้าวคอยเคียว น้องนี้คอยเลี้ยวคอยนับวันรอพี่ มา กลับ เถิดนาสาวบ้านนา ยังคอย ตะเบกบานแล้วร่วง สีม่วงที่พี่ชื่นชม รีดริงระงม พี่ปล่อยน้องให้ตรม คนเดียว รวงเอ๋ยรวงทอง ต้องร่างคนเกี่ยว รวงข้าวคอยเคียว น้องนี้คอยเลี้ยวคอยนับวันรอพี่ มา กลับ เถิดนาสาวบ้านนา ยังคอย
แอวเมืองล้านนาลำปางก็ข้ามวนใจ บ่มีเสื่อมคลายเรื่องวัฒนธรรม ขอยกมือยอไว้เจ้าป้อคุณตา ยกมือไว้กราบพระธาตุหลวงลำปางไว้ป้อพญาติบยางเมืองเขลางนคร ลูกขอวิงวอนไว้พระแม่มอนสุชาดา ขอฮือมั่งมีไว้พระเจดีย์ไหลหิน พระธาตุจอมจริงอยู่ตีนถิ่นเกาะคา ห้างฉัดแม่ท่าเสริมซ้ายเสริมขวา โซปราบเมืองเขินเพลิดเพลินที่ได้แอวมาไว้เจ้าป้อประตูผาแม่เมาะเมืองงาวเจ้ห่มได้มาเที่ยวดูชมเพื่อนอยู่ลมลำปางไหวหลวงพ่อเกษมบำเพ็ญภาวนา ไหวรูปเหมือนครูบาขึ้นจื่อลือชาของคลัง พระธาตุบนดอยคุ้มครองพระธาตุจิกย่องเมืองปานภูเขาดอยงามลำธารน้ำตกแจ้ซ้อน น้ำตกลำธารทิวทัศน์สวยงามล้ำเหลือ วังแก้ววังเหนือแม่น้ำลำคลอง ขึ้นชื่อลือชาได้มาเที่ยวเมืองละกอน แอวเมืองลำปางบักไข่ปีกบ้านปีกยองคิดถึงงามงอนสาวนครลำปาง ผิวขาวเอวบางเจอนางเมื่องานปอยหลวง ไหว้หลวงพ่อเกษมบำเพ็ญภาวนา ไหว้รูปเหมือนครูบาขึ้นจื่อลือชาของขลัง พระธาตุบนดอยคุ้มครองพระธาตุจีจ้องเมืองปานภูเขาดอยงามลำธารน้ำตกแจ้ซ้อน น้ำตกลำธารทิวทัศน์สวยงามล้ำเหลือ วังแก้ววังเหนือแม่น้ำลำคลอง ขึ้นจื่อลือชาได้มาเที่ยวเมืองละกอน แอวเมืองลำปางบ่ใครปิกบ้านปิกยองคิดถึงงามงอนสาวนครลำปางผิวขาวเอวบางเจอนางเมื่องานปอยหลวง
ฟังเสียงนกกันต่อนะคะ นกร้องเพราะจังเลยนะคะ คลิปนี้ก็ยาว 8 นาทีเท่านั้นเองนะคะ ขอบพระคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีนะคะ